เรื่องของบรรยากาศ คือเน้นบรรยากาศที่อยู่ริมน้ำแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในวิถี ตามน้ำ
คือตามโบราณนั่นน่ะ
ตามโบราณ
สมัยผมยังเด็กๆอ่ะ
ครับ
หน้าบ้านน่ะลงน้ำนะ
ครับ
แล้วก็หลังบ้านเป็นตรอก
ครับ
นะฮะ
อันนี้แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
รูปแบบก็จะมีวิถีชีวิตที่อยู่กับสายน้ำ มีท่าน้ำแล้วก็ พอคนเข้าอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยเราจะมีพระมาบิณฑบาตด้วยตอนเช้า
อ๋อ
ก็ใส่บาตรเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุชอบฮะ
ก็เหมือนเฟสหนึ่งอ่ะมีพระมาบิณฑบาตเหมือนกัน
แต่อันนั้นต้องเดินออกมา
ตรงนั้นต้องเดินออกมา
อันนี้บริการถึงหน้าบ้าน
พายเรือมาเลยทีเดียว
พายเรือมาฮะ
คราวนี้ก็มีพวกไอ้เรือกาแฟเรืออะไรไม่ขายมีไหม
ครับ นี่อาหารการกินผลไม้ผักขนม
อ๋อ
ก็ชีวิตประจำวันนะฮะ
แล้วก็เรียกว่า พวกพ่อค้าแม่ขายก็
ครับ
มาแล้ว
อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวแล้ว
จะทำให้ลูกๆหลานๆชอบมาเยี่ยม
อ่า
<laughs> พอมาแล้วก็มีกิจกรรมทำ
ใช่
ทานอาหารพูดคุยมีระเบียงมี สิ่งที่ดูแล้วเจริญหูเจริญตา การที่มีน้ำมันทำให้บ้านห่างจากกัน ทำให้ดูไม่แออัด แล้วก็ทำให้ลมที่พัดมาเนี่ยเย็น
ใช่
เย็นโดยธรรมชาติเลย
ใช่
นอกจากเย็นด้วยกายแล้วเย็นด้วยตาคือการเห็นน้ำเนี่ย มันใจมันนิ่งมัน
ใช่ครับ
ให้ความรู้สึกที่ร่มเย็น
คนที่อยู่อายุมากๆเคยได้เห็นกรุงเทพที่เต็มไปด้วยคลอง
ครับ ครับ ครับ
ก็คงจะรำลึกถึงเมื่อตัวเองยังเป็นเด็กๆยิ่งบางคนได้เคยดำผุดดำว่ายอยู่ในคลอง
ครับ ครับ ครับ
พอมาเจอเข้าเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกถึงตัวเองเป็นเด็ก
ครับอันนั้นชีวิตผมเลยฮะตอนเด็กๆก็อยู่ริมคลองชักพระข้างหน้า
คุณหมออยู่ตลิ่งชันนะ
ครับ
คลองชักพระ
จะเรียนหนังสือก็ต้องนั่งเรือออกมาที่กรุงเทพ แล้วก็
มาขึ้นท่าพระจันทร์
ท่าพระจันทร์ครับ
นั่นแหละ
อันนั้น 30-40 ปีมาแล้ว
ก็เลยนึกถึง
ครับ
ว่า
บรรยากาศอย่างเงี้ยฮะ
ตัวเองเคยอยู่บรรยากาศอย่างนี้เพราะนั้นก็อยากให้คนอื่น
ครับ เวลาเราทำอะไรเราก็บางทีเราก็ความรู้สึกลึกๆเราก็อยากให้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ สิ่งที่เรามีเป็นพื้นฐาน มันก็เป็นความต้องการของคนที่สูงอายุอย่างเช่นข้อแรกก็คือเรื่อง safety life ชีวิตปลอดภัย เรื่องของแพทย์พยาบาลดูแล24ชั่วโมง แล้วก็เรื่อง improve health ปรับปรุงสุขภาพให้ดีขึ้นทั้งด้าน
พวก
กระดูกสมอง ความเสื่อมของร่างกายทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็มีการออกกำลังกายนี่สำคัญนะ
ออกกำลังกาย ครับ แล้วก็ข้อที่3ก็เรื่องของ convenience ความสะดวกสบาย เรียกว่าจะกินจะหาจะอยู่อะไรมีคนดูแลให้หมด
สมมติที่เรามีบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
เราต้องไปจ้างลูกจ้างไหม
ไม่ต้องมีส่วนกลาง
ฮะ ไม่ต้องฮะ
ครับ
ส่วนกลางแล้วก็ไว้ใจได้
เราเรียกใช้ได้คือเราสกรีนมาแล้ว แล้วก็เขาอยู่เนี่ยมันเหมือนหม้อข้าวเขาไม่ทุบหม้อข้าวตัวเอง แล้วก็เรามีการตรวจสอบมีการเรียก cross check อะไรกันอยู่เป็นประจำนะ อย่างถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะ เขาเรียกเตลิดเปิดเปิงเวลามันเอาอะไรของจากบ้านเราไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็ใช่อะสิ ก็เวลานี้ก็
ครับ
มีอยู่เสมอ
ครับ
ไว้จงไว้ใจกัน
ครับ
อยู่กันมา10 ปีวันนี้คืนนี้หายไปแล้ว
ครับ ครับผม
เอาไปด้วย แต่มาอยู่อย่างนี้เราสบายเพราะว่างานบ้านก็ไม่ต้องทำเพราะอายุมากแล้ว
ครับ ครับ ไม่ต้อง มีคนทำให้หมดนะฮะ
มีคนทำมาให้หมด
แล้วก็เสถียรภาพดีคือคนนี้ออกแล้วก็มีคนแทนให้ <laughs> ดูแล ครับ
คือไม่ขา
ไม่ขาด
ดลูกจ้าง
ครับครับ
ถ้าเราอยู่บ้านของเราเองเนี่ย
เวลาหายทีหนึ่งหาไม่เจอ
ใช่
ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน
ยุ่งฮะ
ครับ
อย่างบ้านผมก็เจอเหมือนกัน
ครับ
บางทีคนซักผ้า
ครับ
กลับบ้านไปทำนาแล้วไม่กลับมา
ครับครับ
เพราะว่าข้าวราคาดี
ครับ
ตอนนี้เต้นเลยไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ครับครับ
ถ้ามาอยู่อย่างนี้
ครับ
ทุกอย่างซักผ้าอะไรมีพร้อม
ครับผมข้อที่สี่ที่เราจัดให้มีอันก็คือมีสังคมที่ดี พอดีรูปแบบของโครงการแบบนี้ มันตรงกับปัญหาชีวิตของคนมีอันจะกินแล้วก็คนมีการศึกษาดี เพราะว่าคนพอมีอันจะกินมีการศึกษาดีเนี่ยตัวเองเรียนสูงบางทีก็แต่งงานช้าหรือไม่แต่งงานเลย
บางทีก็ไม่แต่งเลย
นี่พอคนกลุ่มนี้ก็เลือกมาอยู่ที่นี่ ก็กลายเป็นสังคมอุดมปัญญาเป็นสังคมของคน
โอ้อันนี้คำดี
ครับ
สังคมอุดมปัญญา
<laughs> นี่เวลาอยู่รวมกันเนี่ยก็ไม่สร้างปัญหาให้เพื่อนบ้าน ก็เป็นสังคมที่ดี ทำบุญตักบาตรมีความเอื้อเฟื้ออะไรกันก็รั้วก็ไม่ต้องมีก็อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยฮะอันนี้ลูกค้าชอบมากนะเพราะหาซื้อไม่ได้
ใช่ ไอ้บ้านที่ไม่มีรั้วเนี่ย
ไอ้สังคมหาซื้อไม่ได้
ใช่ไอ้สังคมหาไม่ได้แน่นอน
หาไม่ได้จะไปหยิบไปซื้อใครก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องของการมาร่วมกันครับ
คราวนี้เมื่อมาอยู่ คนในระดับเดียวกันอุดมปัญญาอย่างนี้
ครับ ครับ
เคยทำงานทำการเป็นใหญ่เป็นโตอะไรมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ในบ้านปลายก็
พักผ่อน
อยากจะใช้ชีวิตพักผ่อน
ครับผมมีข้อห้าอีกนะ สี่ข้อนี่มีมาแล้วนะฮะก็คือชีวิตปลอดภัยสุขภาพดีขึ้นสะดวกสบาย สังคมดีข้อห้าเนี่ยแบบ มันขัดแย้งกับสี่ข้อแรก คือสี่ข้อแรกเนี่ยใช้เงินหมดเลย ใช่ไหมจะทำให้ได้พวกนี้ต้องใช้เงินแต่ข้อที่ห้าเนี่ยมีเขาเรียกว่า
ใช่
low cost of living มีค่าครองชีพต่ำถึงแม้เราจะมีเงินนะแต่เราไม่อยากให้มันรั่วไหลไปเร็ว งั้นซื้ออะไรก็แพงจ่ายอะไรก็แพงอันนี้เราทำได้เพราะว่าที่ไม่ต้องเก็บราคาแพงเพราะว่าหมู่บ้านเราใหญ่ ต่อไปเรามีเป็นพันหลัง นั้นก็แชร์คอสกันเฉลี่ยต้นทุนไป อย่างพนักงานที่เราจัดมาบริการเนี่ยเขามีงานทำตลอด ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนเข้าบ้านนี้ทำบ้านนี้อะไรเนี่ยอย่างเขามาทำความสะอาดให้เราเนี่ยเราจ่ายเขา100แต่วันนึงก็ทำได้หลายหลังแล้วก็จ่ายแค่100 เดียว อย่างเงี้ยมันทำให้
บ้านนี้ก็จ่ายร้อยเดียว
100 เดียวก็ทำความสะอาดให้ อาทิตย์หนึ่งก็ทำแค่วันเดียวก็พอเพราะบ้านพอเราจัดอะไรเสร็จหมดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร ก็ทำให้ต้นทุนชีวิตถูกลง เรามีตั้งแต่ระดับเป็นร้านข้าวแกงจนถึงร้านภัตตาคารเสิร์ฟให้ถึงบ้าน เลือกตามอัธยาศัยได้ นะ
คนที่ไปทำมาหากินที่เมืองนอก
ครับ
สนใจในเรื่องนี้
โอ้ยอันนี้เยอะ คือจะถูกกับวิถีชีวิตของคนที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้ว retire แล้วกลับมาอยู่เมืองไทย เพราะคนกลุ่มนี้เพื่อนจะน้อยละ กลับมาจะเหงา นะแล้วเวลาไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรตอนนี้น้ำลายบูดเลย ไม่รู้จะคุย
ไม่รู้จะพูดกับใคร
กับใครฮะ ไปเพื่อนบ้านเขาก็กั้นรั้วปิดประตูสูงหมด ไปเคาะประตูเขาบอก เดี๋ยวนึกว่าเป็นขโมยขโจร
ไม่ได้
แต่พอมาอยู่ที่นี่นี่เดินไปที่ไหนก็เจอแต่เพื่อน
แล้วมันเหมือนกับวิถีชีวิตของเขาที่เมืองนอก
ครับครับ
คือเขาอยู่ถ้าอยู่ใน ต่างเรียกว่าออกจากต่างเมืองออกไป
ครับครับ
อยู่ที่ชานเมืองเลย
ครับ
บ้านของเขานี่ไม่มีรั้ว
ครับก็จะเหมือนที่นี่
เหมือนกันที่นี่เลยไม่มีรั้ว
ครับ ครับ
ต่างคนต่างก็มีความสุข
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่นี่ให้คนเลี้ยงหมาไหม
ให้ตัวเล็ก ที่นี่สัดส่วนคอนกรีตน้อยฮะ จะแค่ 2-3% ที่เหลือมันเป็นน้ำเป็นหญ้าเป็นสวนเป็นสนามไปหมดนะ
ตอนนี้ก็ปลูกต้องปลูกต้นไม้ยืนต้น
ครับอันนี้โปรเจกต์เราเป็นเมืองชื่อว่า
ใช่
Wellness City
Wellness City ครับ
Hospital House เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านใน Wellness City มันก็จะมีองค์ประกอบของตัวเมืองนะก็คือหมู่บ้าน มีโรงพยาบาล แล้วก็มีสถานดูแลผู้สูงอายุเรียกว่า nursing home นะแล้วก็ มี ส่วนประกอบเช่นร้านค้าการบริการอื่นๆเนี่ยทำให้มันเกิดการใช้ชีวิตเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วอยู่ในนี้ได้โดยไม่ต้องออกไปไหนยกเว้นไปเที่ยว อย่างเงี้ย
แล้วข้อสำคัญ
ครับ
ความปลอดภัย
ครับ
ความปลอดภัยนี่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุด
ก็จะมีเรื่องตั้งแต่การเข้าออกทางเดียวเรามีรั้วใหญ่รอบโครงการ แล้วก็มียามลาดตระเวน
มีรปภ.
แล้วก็ตามบ้านทุกหลังเนี่ย เราจะมีสัญญาณฉุกเฉินให้กด พอกดปุ๊บมันก็จะมีไซเรน ดังหน้าบ้านมีแสงไฟวาบแล้วสัญญาณเนี่ยมันก็จะขึ้นพร้อมกันที่ ส่วนกลาง ก็จะโชว์ว่าบ้านหลังไหนเรียกมาใช้ได้ทุกเรื่องให้ ระบบเนี้ยตั้งแต่เรื่องการเจ็บป่วย
เจ็บป่วยสมมติว่ากระทันหัน
หรือเรื่องความไม่ชอบมาพากลข้างบ้านเอาใครมาตะคุ่มตะคุ่มอะไรเงี้ยก็ใช้อันนี้กดได้แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพแล้วก็มีทีมแพทย์ มีรถ ambulance มาตรวจเยี่ยมมาดูแลให้ที่บ้าน
คนที่มีคนไปเรียกว่าต้องมีพยาบาลประจำตัวนี่ทางนี้ก็มีบริการใช่ไหม
ครับ มีฮะ ก็มีแบบประเภทจัดให้อยู่ประจำ หรือว่ามาตรวจเยี่ยมวันละครั้งอย่างเงี้ย แล้วแต่ สภาพ
อันนี้ก็ดีเพราะว่าชีวิตที่หมู่บ้านแห่งนี้
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเป็นสวรรค์
ครับ
ของคนที่มีอันจะกิน
ครับก็ให้รางวัลชีวิต
เป็นรางวัลชีวิตในบั้นปลายของชีวิต
ครับ ครับ
จะอยู่ที่นี่อย่างมีความสงบ
ครับ
แล้วก็ มีแต่ความรื่นรม
ครับ
สิ่งต่างๆนานาเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ในเมือง
ครับ